เลือกมาอีกอันหนึ่งก็ได้ เลือกมา เลือกมา ตัดสินใจกัน เลือกมาใส่ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาคัดกัน
อันนี้ทำวาฟเฟิลอันนี้ทำปิ้งขนมปังอันนี้
เอ้ ยมีที่
เครื่องปิ้งขนมปังด้วยนะ
อ๋อ ใช่ เครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็มีน้ำปั่น มีกล้วย
อันนี้ใบก็เคยซื้อไป
โอเค ตอนนี้นะครับเราเลือกได้ครบแล้วเป็น Sylvanian Family ที่คนละหนึ่งเซต งั้นเราไปดูของเล่นชิ้นอื่นกันต่อเลยไหมครับ ไป เราไปดูกัน ดูซิว่าอยากได้อะไรอีก มีอันไหนที่เราชอบบ้าง
นี่คือ
ไบร์ทชอบอันนี้เหรอ
บาบา
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเซตทำอาหาร
เซตทำอาหาร อุ้ย อันนี้คือ
ตู้กดน้ำ
ตู้กดน้ำ ตอนเด็กๆเราก็เคยเล่นใช่
มีเหรียญให้ใส่ด้วย อันนี้เป็นที่
ใช่ ถ้าเราใส่เหรียญแล้วเราก็กดน้ำก็จะออก
นี่ พ่อ
อุ้ย รถเข็นแฮปปี้ เราเอาไปเข็นเจ้าจิ๋วไหมล่ะ แต่รถเข็นเหมือนของเราเลย เราเคยซื้อไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้คือหมีภู ตุ๊กตาโปรดของเมื่อกี้
คือแบบขนแบบนี้ในประเทศไทยเลยนะ
ใช่ แล้วเขาเขาเปลี่ยนสีเสื้อด้วยนะ นี่ ปกติเสื้อเขาจะเป็นสีแดงหมีภูอะ
โอ้อันนี้เป็นแบบเซอร์ไพรส์เต็มเลยอะ
เซอร์ไพรส์เยอะมาก อันนี้เราเคยแกะแล้วนะ เราเคยแกะแล้วหนึ่งกล่อง
บาร์บี้บาร์บี้บาร์
อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนขวดน้ำใหญ่เลยอ่ะ